รายงานผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายถาวร แสนพันดร ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเหล่านาแกวิทยานุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์
ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยคำนึงถึงบริบท และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ตรงกับความต้องการจำเป็นของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง มีการจัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน และจัดทำรายงานประเมินผลการใช้หลักสูตร จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป หนึ่งจุดสาม มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา จัดทำรายงานผลเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนา หนึ่งจุดห้า มีการจัดทำคู่มือการนิเทศ และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก มีการดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน นำผลไปใช้ในการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา โดยดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง มีการดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา มีความครอบคลุมขอบข่าย และภารกิจหลักของสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
สองจุดสอง มีการดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำสารสนเทศ แผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำคู่มือมาตรฐานภาระงาน กิจการนักเรียน ประสานความร่วมมือเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน มีการติดตามประเมินผลและรายงานผล สองจุดสาม มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ห้า ขั้นตอน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารงาน จัดการสถานศึกษา ทำข้อมูลสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับการใช้นวัตกรรมการบริหาร สามจุดสอง มีการจัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง โดยมีการศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา ริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน มีการชี้แจงครูและผู้เกี่ยวข้องรับทราบ มีการทดลองใช้ ติดตาม ประเมินผลการใช้ รายงานผลการใช้และนำไปปรับปรุง เผยแพร่เป็นที่ยอมรับในวิชาชีพบริหาร และได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง มีการจัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ได้จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดทำมาตรฐานภาระงาน เครือข่ายโดยเน้นอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง สะดวก และทั่วถึง ชี้แจงให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ มอบหมายงานโดยคำนึงถึงความรู้ ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา สี่จุดสอง ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาและเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูและได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนครูและสถานศึกษา ห้าจุดสอง ข้าพเจ้านำความรู้ทักษะนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการติดตามประเมินผลและรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุงที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงและสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ส่วนที่สอง การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์คุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องรูปแบบการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนาโดยใช้ Active Learning และ พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของบุคลากรโรงเรียนเหล่านาแกวิทยานุสรณ์
ผลลัพธ์คุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญร้อยละร้อย สอง คะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกระดับในปีการศึกษา มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละสาม สาม ครูร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเป็นผู้นำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมง เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และมีพัฒนาการสูงขึ้น สรุปผลการดำเนินงาน รูปแบบการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา โดยใช้ Active Learning และ พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของบุคลากร ริเริ่มพัฒนา สูงกว่าระดับที่คาดหวัง